สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดสะเดานะครับ ตำบลแม่ลา อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วัดสะเดานี้อยู่ติดลำน้ำแม่ลาเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผม จะพามากราบหลวงพ่อฟุ้งก่อนนะครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าวาด วัดสะเดานี้นะครับ แล้วก็เป็นพระเกจิ ที่มีชื่อเสียงองค์หนึ่ง ของจังหวัดสิงห์บุรีครับ วิหารหลวงพ่อฟุ้งและหลวงพ่อศรีนะครับ อดีต เจ้าวาด วัดสะเดาแห่งนี้ หันหน้าเข้าไปองค์ด้านซ้ายนี่คือหลวงพ่อศรีครับ ด้านขวานี่คือหลวงพ่อฟุ้ง ด้านข้างวิหารหลวงพ่อฟุ้ง ตรงนี้จะเป็นที่ ตั้งของเบี้ยแก้ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผ่านเบี้ยแก้เข้าไป จะไปที่ จุดให้อาหารปลาเลี้ยงปลาในลำน้ำแม่ลานะครับ จะผ่านพระพุทธรูป ปางนาคปรก หลวงพ่อสุวรรณรัศมี นี่ครับด้านข้าง จะเป็นสะพานเดินลงไป อยู่ในลำน้ำแม่ลาเลยนะครับ ฝั่งขวานี่จะผักตบชวาเยอะ เพื่อป้องกัน คนมาจับปลาหน้าวัดนะครับ นี่คือลำน้ำแม่ลานะครับ ก็ยังมีปลาขึ้นให้ดูนะครับ ด้านข้างเบี้ยแก้นี้ก็จะมีเจดีย์โบราณอยู่นะครับ มีพระพุทธรูปปูนปั้นอยู่ สี่มุม นี่คือพระอุโบสถ วัดสะเดานะครับ ผนังด้านนอก จะติดกระเบื้องลายคราม โดยรอบเลยนะครับ เป็นชามกระเบื้องโบราณนะครับ นี่คือ รูปหล่อหลวงพ่อฟุ้งนะครับ อดีตเจ้าอาวาส เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงองค์หนึ่ง อันนี้เป็นปูนปั้น รูปเสือ ใบเสมาจะอยู่ติด กับตัวผนังพระอุโบสถเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตดูกระเบื้องลายคราม ชามสังคโลก ของเก่านะครับ ติด โดยรอบสี่รอบเลยนะสี่ข้าง วัดจะอยู่ติดถนนเลยนะครับ ผนังทั้งสี่ด้านนะครับ จะมีชามสังคโลกติด ประดับไว้โดยรอบ ด้านข้าง พระอุโบสถเป็นพระตำหนัก ของรัชกาลที่ 5 ครับ ขึ้นไปดูข้างบนเลยนะครับ นี่คือศาลาหลังใหม่นะครับ ด้านบนยังสร้างไม่เสร็จยังค้างอยู่เท่านี้ หอระฆังนี่คือหอระฆังหลังเดิมนะครับ คู่กับโบสถ์มา นี่นะครับ ต้นตะเคียนที่ ทำพิธีนำขึ้นมาจาก ในลำน้ำแม่ลาหน้าวัดนี้นะครับ ใครที่ชอบขอโชคขอลาภลองมาที่นี่ได้นะครับ อาคารหลังนี้อาคารไม้นี่คือ กุฏิอดีตเจ้าวาดหลวงพ่อฟุ้งนะครับ นี่คือซุ้มประตูทางเข้าวัดสะเดานะครับ หมู่ 1ตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี หันหน้าเข้าวัดด้านขวามาจากตำบลบางกระบืออำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี่จะไป ทะลุวัดแหลมคาง ออกบางระจันได้ เลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวาไปอำเภออินบุรีครับ เดี๋ยวนี้เส้นทางหลักคือตรงนี้นะครับด้านหลังวัดเข้าออกได้ทางเดียวตรงนี้เพราะด้านหน้าติดลำน้ำแม่ลาการคมนาคมทางเรือเขาเลิกใช้ไปแล้ว ทางนี้เป็นทางหลักนะครับ ขอเชิญชวนมาทำบุญกราบพระ มาเลี้ยงปลาหน้าวัดที่วัดสะเดากันนะครับ หากดูคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ